นี่คือน้องเล็กคนสุดท้องในกลุ่มยูทูบเบอร์ดังของช่องคัลแลนเฮตเบอรีในช่องนี้กระแสดีเป็นทน้าเทยวจริงไปเที่ยวที่ไหนคนก็อยากดูขำๆฮาๆภาษาไทยบนเกาหลีในสไตล์สามหนุ่มนอกจากนี้ความไม่เก่งในภาษาไทยแต่กล้าพูดกล้าสื่อสารก็ถือเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่น่าเอ็นดูอยู่ไม่น้อยโดยเฉพาะความพูดภาษาไทยที่สลับคำไปมาเพราะโดยปกติแล้วภาษาเกาหลีจะมีการจัดวางคำแตกต่างจากภาษาไทย ทำให้ชาวเกาหลีมักจะเรียงประโยคสื่อสารผิดจากภาษาไทยที่เราใช้กันแอนเดอร์แก๊งทำออกมาน่าชมและได้แรงบวกอย่างยิ่ง3ามคนนี้ใครๆก็รู้จักพี่ใหญ่ก็พี่จองสุดฮาต่อมาก็คัลแลนสุดหล่อต่อท้ายด้วยน้องแดนนี่แหละวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับน้องแดนกันน้องแดนน้องเล็กสุดในแก๊งน้องเป็นนักศึกษาหนุ่มชาวเกาหลีอายุ25ปีปัจจุบันเรียนสาขาการตลาดมหาวิทยาลายัยเอน้องแดน ริิมอินฮยอนหนุ่มนักศึกษาที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยโดยน้องแดนรู้จักกับเคอร์บี้เพื่อนสนิทของคารแลนจนมีโอกาสได้รู้จักและสนิทสนามกันเขาเป็นชาวเกาหลีคือเกาหลีแท้ๆซึ่งด้วยความน่ารักที่เล่นและยิ้มเก่งทําให้ได้รับความเอ็นดูจากแฟนๆเป็นอย่างมากน้องแดนเป็นเด็กที่อายพูดน้อยแต่มีรอยยิ้มที่น่ารักรวมถึงสาวๆได้เห็นซิกแพคของน้องแดนกันแล้วด้วยด้วยความน่ารักแบบเด็กหนุ่มทําให้ตกสาวๆไปได้เยอะเลยทีเดียวมาน้อยแต่ร้อยทั้งร้อยก็ตกหลุมรัก น้องแดนน้องเล็กสุดในกลุ่มน้องแดนเคยพาเหล่าแฟนคลับชมการใช้ชีวิตหนึ่งวันในรั้วมหาวิทยลาลัยในอีพีเกาหลีทัวร์มหลาลัยไทยครั้งแรกกับน้องชายนักศึกษาเกาหลีหนึ่งวันที่เอแบกน้องแดนมีบุคลิกพูดน้อยยิ้มเยอะที่อายทําให้เหล่าแฟนคลับต่างเอ็นดูแต่ถึงแม้จะเป็นน้องเล็กสุดในกลุ่มแต่ก็แสบใช้ย่อยน้องแดนชอบหยอกล้อแกล้งเหล่าพี่ๆอยู่บ่อยครั้งในส่วนของประวัติน้องแดนแบบลึกๆลำล้ำซับซ้อนนั้นยังไม่ปรากฏในโลกอินเทอร์เน็ตมากนะติดตามความเคลื่อนไหวของน้องแดนได้ที่ ช่อง y t u t u คัลแอนฮิเบอรี่หรือ IG IG d อ n n i y. โปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะค่ะขอบคุณคะ่ะ